สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับแมป Blox Fruits นะครับ วันนี้เราจะมา ล่าค่าหัวกันนะครับ เป้าหมายของเราคือฆ่า สิบคนนะครับ เราจะไปลองดูว่ามีคนไหม ฆ่าสิบคนนะครับ เอ เซิร์ฟนี้ เจอคนหนึ่งนะครับเจอคนหนึ่งละ หนีเฉยเลย โอเค เขาใช้ผลมังกรนะครับ ดูซิจะสู้เขาได้ไหม ผลมังกรเลยนะครับ ใกล้จะตายแล้วนะครับ ไหนเนี่ย เอ้าโดนลัด โดนลัดไอ้ที่นี่ลัด ขออภัยที่พูดคำหยาบด้วยนะครับ เอาวิ่งคนเร็วไอ้เหี้ย ขออภัยด้วยนะครับ วิ่งอย่างเร็วเลย มานี่อย่าหนีดิ เขาเตรียมแปลงร่างครับ เอา ตาเราหนีบ้างละ ตาเราคอมโบบ้าง ไม่รอดแน่ เอา สแปมเนี่ย สแปม สแปม โอ้ ตาเราละตาเราละ เอา นี่ก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ สแปมอ่ะ สแปม ไม่คุ้มเลยอ่ะ โอเค ไม่ยอมนะครับ ผมไม่ยอม ใครจะไปยอมง่ายๆครับ โซออน นี่ไอ้เหี้ย ขออภัยด้วยครับ หัวร้อน เอา สองลุมหนึ่งอ่ะ โอเคครับ หนึ่งคิวครับ เยติ ว้าว ล่ำ เยติก็มา เอาดูเดือดมากเลยนะครับ รันเนอร์อีกแล้วนะครับ เอาตายเลยนะครับ สองคิวชิวๆโดนฆ่าไปหนึ่งคิวครับ โดนฆ่าไป อืม มีใครจะสู้อีกไหมมีใครจะสู้อีกไหม มีใครจะสู้อีกไหม เขาไม่กล้าออกมานะครับเพราะเปิด วี ซี หรือไม่ก็เหตุผลอื่นนะครับ โดนตบจนร่วงเลย โอเคครับ โอเคครับร่วงหนึ่ง เอาผลเยติมาอีกแล้ว เขาไม่ยอมนะครับผลเยติคนนี้ เขาใช้เผ่ามังกรด้วยนะครับ เผ่ามังกร เราต้องใช้กีตาร์บัวแล้วแหละ สแปมรัวๆเลย นี่ดีกว่านี่ดีกว่า นี่ดีกว่า อืม เปิดหาคิดสังเกตนะครับ เดือดมากครับเดือด จะลัดคิวไหม จะโดนล้านไหม โอเคครับ คิวที่กี่แล้วเนี่ย จะไม่ผิดน่าจะเป็นคิวที่สามครับ เยตีหนีไปแล้ว มาเลยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว เอา เราก็ใกล้หมดละ สแปมรัวๆเลย ไม่ไหวไม่ไหวสแปมสแปม โอ้เปิดวีซีไหมเนี่ย โอ้ กิว บินบินหายบินหาย โอเค อีกหนึ่งคิวที่สี่ คิวที่สี่แล้วนะครับ ดุเดือดมาก เอาผลสายฟ้ามาแจมเนี่ย ฆ่าไอตัวเล็กก่อน ตัวใหญ่นั้นไม่ไหวไม่ไหว หายไปไหนอะ อืมมาเลยครับมา เปิดอันตีครับเปิด วี ซี เปิด วี ซี เราไม่หยุดไม่ยั้งนะครับ ไม่หยุดไม่ยั้ง นี่คือคอนเทนต์นะครับ หนีอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเคจับบุก คิวดิคิวคิวคิว ต้องไล่ต้องไล่ ต้องไล่ น่าจะโดนล้านละ อืม ลิกลิก ลิก ถอยสิครับถอย โอเคอีกหนึ่งห้าคิวแล้ว เจ็บแล้วเนี่ยเจ็บ พี่อย่างนี้ ไม่ไหวไม่ไหว เราก็ต้องหนีบ้างละ โอ้ผมใส่ฟ้า โอเคครับสวยอีกหนึ่งคิวครับหกคิวแล้ว หกคิวแล้ว ต้องหนีละต้องหนีละ ต้องหนี ไม่อย่าตามมาดิอย่าตาม ไม่ไหวแล้วตอนนี้ น้อยเกินเลือดอ่ะ ปุ้ม combo combo ไอ้เหี้ยมาแจมเต็มเลย ขึ้นขึ้นอืม ไปสิครับไป วี ซี ใกล้หมดแล้วด้วย หมดแล้วแหละ ผ่านพ้นมาได้ คิวที่หกแล้วนะครับ จะไม่ผิดน่าจะเป็นคิวที่หกนะครับ มาดิ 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 ผมมีสีมือในเกมนี้อยู่นะครับ โอ้ ตีไม่โดนเลย โอเค ตัวนั้น ตัวนั้น เอาตัวนั้น บินขึ้นฟ้าละ บินขึ้นฟ้าละ โอ้ ไปต่อดิ ไม่ไหวละ ไม่ไล่ละ ไม่ไล่ละ ขี้เกียจไล่ มาดูกันครับ ใครจะชนะ สำหรับ คุณแก๊ส กับเยตินะครับ แก๊สจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า ไม่อยากจะเชื่อว่าครับ เยติไหน ไม่ใช่ดิ แก๊สหนี เออ แก๊ส เลือดใกล้ฟูละ แก๊สเลือดใกล้ฟูละ คอมโบ คอมจอย โอเค วี ซี มาดิ วี ซี แล้วครับ วี ซี ดีดำดำไปดีดำดำ โอเคครับ คิวที่เจ็ดแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เยติอีกตัว เยติสองตัวนะเยติสองตัว โอ้ ไปไปไป ไล่ไปทำเลย ปุ่มปุ่ม ไม่ใช่ดิแก๊สเออแก๊สแก๊สสองตัว ติดปากจังเลยเยติ แก๊สยัง เยติยังอยู่ข้างบนนะครับ เราไปไล่ล่าแก๊สกัน แก๊สหวานเจี๊ยบ ยังไม่ตายยังไม่ตายอึดอึด อึดเหรออึดเหรอ อึดเหรอ อึดเหรออึดเหรอ วิ่งไม่หยุดเลย โอเคครับคิวที่แปดแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจนะครับคิวที่กี่แล้ว น่าจะคิวที่แปดแหละ โอเคคนนี้ไปเปิด เยติมาเลย ถึงนายละถึงนายละ ถึงนาย ต้องตายแล้วล่ะ โรงงานเกิด โรงงานเกิดเราต้องไปตีละ นี่ก่อนนี่จับตรงนี้ก่อน เอา โดนลมนะเนี่ยโดนลมนะเนี่ย ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว โดนลมอ่ะ ไม่ตีแล้ว รอฆ่าข้างในเลย ดูสิใครจะเป็นคนได้ไอเด็กนี่เหรอ เยติมึงมา มึงมา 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 เอาเจ็บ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  เยติ ต้อง ต้องฆ่าเยติตัวนี้ ได้ยินเสียงแป้นพิมพ์ผม ดังหน่อยนะครับ โอเค เอา เปิดสิครับ เปิด เปิดเจียได้ไงเนี่ย โอเค เปิดฮาคิละ ไม่โดนครับ ไม่โดน ยุติขวาคว้างบอลมาอีกแล้ว ดูเลือด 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 หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ไปดิ ไปดิ โอเค ใกล้ ใกล้ถึงแล้วครับ คิวเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว ฆ่าคนนี้ก่อนดีกว่า กีตาร์บุ๊กกีตาร์บุ๊ก โดนแช่โดนแช่ ความเร็วช้าลงเนี่ย ความเร็วช้าลงแล้วเนี่ย มีคนใช้ผลเพชรนะครับ ใช้ผลเพชร โอ้ my god ลุมลุมเนี่ย ลุมลุม ลุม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  ต่อยไม่โดน ขว้างหิมะมาตลอดเลย นี่ โอ้ my god หนึ่งคิว รถเก็บไปแล้วครับ ต้องแก้แค้นอะต้องแก้แค้น เราต้องแก้แค้น เยตีนี่ สึนามิครับสึนามิ โอ้ my god ใช้ผลบากี้ด้วย เราต้องเล่นฟ้านะครับ มีเยติ มีน้ำแข็งด้วย สึนามิมาอีกละ เจ็บเจ็บ ว่าย เล่นฟ้าเล่นฟ้า เล่นฟ้า เยตี้ เล่นดินไม่ได้หรอก เล่นพื้นไม่ได้แล้วต้องเล่นฟ้าเนี่ย เยติมันมันจะฆ่า บิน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  บินขึ้นมา jump scare เลย เอา เบื่อว่ะ ตัวสแปมรัวๆเลยอะ ตัวก็ใหญ่ อ้วนก็อ้วน โดน jump scare โดน jump scare โอเคครับตาเราบ้างอืมตาเราบ้าง เราต้องปืนล่างแล้ว ต้องปืนล่าง เราได้เปรียบกว่ามันนะครับตอนนี้ เราต้องใช้วิชานี้ละ สแปมด้วย สแปมวิชาสแปม เรายังไงก็วิ่งเร็วกว่าอยู่ละ หนีไปใต้น้ำก็ยังได้ เอ๊ะทุบไม่โดนหรอก เอ สกีอะเอ เอาไม่ตามละ โอ้ สกีเอ เอ ตามตลอดเลย เราต้องสั่งสอนละ อืม หนึ่งปิ้ว สองปิ้ว สามปิ้ว สี่ปิ้ว ห้าปิ้ว หกปิ้ว หายไปไหนละ เจ็ดปิ้ว แปดปิ้ว เก้าปิ้ว สิบปิ้ว สิบเอ็ดปิ้ว โอ้ skill ไปต่อ ไปต่อ เหี้ย skill อะไรเนี่ย ตาย ตาย ตายดิ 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 ผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัว อืม ดูดเลือด ดูดเลือดเหรอ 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 ปิ้ว ปิ้ว เรายิงปิ้วปิ้ว เรายิงปิ้วปิ้วก็ได้ เสียงอะไร ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ตายอีกหนึ่งเก้าคิวแล้วครับ เก้าคิว ขอเพียงเท่านี้นะครับ บายบาย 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 บายบาย